สวัสดีค่ะ ดิฉัน มาลีคิริเอองเคลูฟริเก นักเรียนเกรด สิบ ห้อง A โรงเรียน Grand Theory International School ดิฉันและรายการภาษามาลี แหล่งรวมภาษานานาชาติที่พิธีกรสวยเป็นธรรมชาติทั้งในชาตินี้และชาติหน้า วันนี้สิคะ ดิฉันมีคำศัพท์นานาชาติมาเรียนไปด้วยกัน ถ้าอยากรู้ว่าเป็นคำว่าอะไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะ Walk your heart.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  เฮ้ยคำศัพท์อยู่ไหนอะ <laughs> ฮะ Walk your heart เหรอ
คำว่า Vogue your heart ภาษาไทยแปลว่า ทำตามหัวใจ
อ๋อ ทำตามหัวใจ ภาษาอังกฤษ follow your heart follow your heart เราไม่ได้มีแค่สองภาษานะคะ ยังมีภาษาอื่นๆอีก มีคำว่าอะไรบ้าง เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ เห็นสาหร่ายหนูไหม
마음은 따라
เฮ้ย
마음은 따라
คำว่า ทำตามหัวใจ ภาษาเกาหลี พูดว่า
마음은 따라
มาอืมึนตรา มาอืมึนตรา เห็นมีหนูไหม
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้มันตัวไม่ใหญ่มันตัวไม่ใหญ่คนดำดำคนมันสะอาดคนมันสะอาดนาลูกคลำหนูชอบขยำหนูชอบขยำหนูชอบขยำมี
เห็นมีหนูไหม
跟着你的心走，跟着你的心走。
เฮ้ย
คำว่า ทำตามหัวใจ ภาษาจีน พูดว่า
跟着你的心走。
跟着你的心走，跟着你的心走。เราลองเอาคำศัพท์ไปฝึกร้องกับเพลงดูนะคะ อุ้มบะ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 跟着你的心走，跟着你的心走，มาเหมือนตารามาเหมือนตารา เพลงอะไรอ่ะ ไอ้ฟังไม่รู้เรื่องแล้ว ชมกันจบแล้ว อย่าลืมติดตามซีรีส์เรื่อง มาลีเพื่อนรักพลังพิสดารกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ 跟着你的心走，跟着你的心走，慢慢따라慢따라。